เราคงจะทราบกันว่าประเทศของเรานั้นผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมายอุทกภัยก็เพิ่งจะผ่านพ้นไปแต่ในช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ทำให้เราได้รับรู้ถึงน้ำใจอันท่วมท้นของคนไทยทุกคนในทุกหมู่เหล่าในทุกหน้าที่นะครับเราออกมาช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่หยิบยื่นน้ำใจให้แก่กันตลอดเวลาทีเดียวครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเราได้เห็นภาพที่น่าประทับใจมากมายเลยนะคะได้เห็นน้ำใจของการช่วยเหลือกันและกันอย่างไม่มีเงื่อนไขแล้วก็ไม่หวังสิ่งใดตอบแทนด้วยค่ะเราเห็นภาพของทหารทุกเหล่าทัพนะคะเห็นภาพของตำรวจเห็นภาพของหน่วยงานภาครัฐองค์กรเอกชนต่างๆค่ะลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมในครั้งนี้นะคะรวมถึงเห็นจิตอาสาศิลปินดาราลงพื้นที่ให้กำลังใจผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกท่านด้วยค่ะ
ดังนั้นในช่วงนี้ครับเนื้อหาที่เราภูมิใจนำเสนอก็คือเรื่องราวของน้ำใจความงดงามที่อยู่ในส่วนลึกของจิตใจคนไทยทุกคนครับ
ไม่มีใครคนใดหัวใจดวงใดไม่มีความหมาย ต่างมุ่งหมายตามสายทางเดิน
คนเอ๋ยคนเอ๋ยคน ต่างก็รู้อยู่ ใจของใครก็รู้รู้ใจ ไม่แตกต่างกัน
จะมีใครคนใดหัวใจดวงใดอยากพ่ายอยากแพ้ ก็อยากอ่อนแอ เรื่องราว
ใครต่างคนต่างใคร ก็ต่างมุ่งหมายมั่น คนเหมือนกันและนาฟ้าดิน ดิ้นรนหาความ
น้ำเอ่ยน้ำใจ
ขอดูมือด้วยได้ไหมครับ
ของใคร ให้มา
เยี่ย
เหมือนการพึ่งพา ร้องไปด้วยกันค่ะ ภาษา ความเข้าใจ
สวยมากครับมืออย่าลง
สูงสูงครับ มันก็เป็นเช่นนั้นนะ ฉันเธอต่างมุมต่างสาย สิ่งที่วายร้ายมุ่งหมายว่าดี
เพียงแค่ความเข้าใจ ก็แบ่งกันไว้มั่ง เป็นเช่นดังของขวัญให้กัน โลกอันโสภา
ใครไม่มีจิตใจ ก็ใช่ว่าใครอยากไร้คุณค่าก็ใช่ว่าใครอยากเสียน้ำตา น้ำเอ่ยน้ำใจ ของใคร ให้มา เหมือนการพึ่งพา ภาษา ความเข้าใจ น้ำเอ่ยน้ำใจ ของใคร ให้มา เหมือนการพึ่งพา ภาษา ความเข้าใจ น้ำเอ่ยน้ำใจ ของใคร ให้มา เหมือนการพึ่งพา ภาษา ความเข้าใจ น้ำเอ่ยน้ำใจ ของใคร ให้มา เหมือนการพึ่งพา ภาษา ความเข้าใจ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอ สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
นี่พวกเรานะครับเป็นเหล่าศิลปินจาก AF นั่นเอง
ครับผม
นะครับแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าไหมจากฝั่งนู้น
ค่ะ สวัสดีค่ะ แอนลาซิสตาค่ะ
นี่น้องแอนมาก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ แท็บบี้ลาซิสตาค่ะ สวัสดีค่ะ พริ้งลาซิสตาค่ะ
สวัสดีค่ะ ปอง AF4 นะคะ
สวัสดีค่ะ อิงอิง AF4 ค่ะ
เดี๋ยวนะหน้าม้าจะอยู่ข้างหน้าซะเยอะ
ทำไมได้ยินเสียงแต่ข้างหน้า
เดี๋ยวขอข้างหลังด้วยนะครับเอาคนต่อไป
สวัสดีครับผมนัทศักดาธรครับ โอ้โห
เดี๋ยวทำความเข้าใจกันนะฮะข้างหลังนะครับ
นอนหลับฝันดีแล้วเนี่ย
อะไรนะ
ทำไมนะ
ทำความเข้าใจกันนะเดี๋ยวพวกเราแนะนำตัวปุ๊บถ้าเกิดข้างหลังนะฮะใครส่งเสียง
โอ้ยเลิกกรีดก่อน
ข้างหลังนะใครส่งเสียงให้นี่ขอให้รวยนะครับถ้าพวกเราแนะนำตัวนะครับ
ครับ
เดี๋ยวงั้นแนะนำใหม่ได้ไหม
ไม่
เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้ว
เมื่อกี้เราว่า
เอานะครับ
จะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลา
สวัสดีฮะพวกเรา 1 2 3 so ครับ
เรามีเพลงมาฝากแน่นอนนะครับ ตอนนี้ขอมอบเวทีนี้ให้กับลาซิสตาก่อนเลย